บางแสนครั้งแรกครับผม ครั้งแรกครับ รับน้องเลยนะ มาถึงปุ๊บนี่อากาศแบบว่าเต็มแม็กเลย ดีครับผม ผมว่าอากาศร้อนเนี่ย มันวัดอะไรหลาย ๆ อย่างดี อากาศร้อนเนี่ย ผมว่าวิ่งยากเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากเพสที่เราตั้งไว้เนี่ย ผมคิดว่าผมคง ดูเกมนิดนึงก่อน ออกตัวไปประคองก่อนดูดูระบบตัวเองก่อนว่าโอเคไหม นะครับ แล้วก็เช็คร่างกายไปเรื่อยๆ เอาเอาเอาร่างกายเป็นหลักครับ จริงๆแล้วเนี่ยพอมันอากาศร้อนนะฮะเราเราซ้อมมาเนี่ยคือเพสเรามีในใจนะครับ แต่พออากาศร้อนเนี่ยโดยเฉพาะตัวร้ายนี่คือความชื้นนะครับ อย่าอย่าลืม มันไม่มีแดดมันมีความชื้น เพราะฉะนั้นเนี่ย humidity ยิ่งสูงเนี่ยร่างกายคุณยิ่งคายความร้อนไม่ได้ เพราะฉะนั้นฟังเสียงตัวเองนะครับ อย่าให้หม้อน้ำแตก เพราะหม้อน้ำแตกเนี่ยเอาคืนกลับมาไม่ได้ครับพรุ่งนี้ทำให้ดีที่สุดครับ ก็วิ่งตามแผนครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับ ขอบคุณมากครับ